สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น สอง ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกมาแล้ว สิบแปด งวดติดต่อกัน สำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมอาจจะข้ามไปบางงวดนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สูตรนี้จะใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่แปด สามครั้ง และบวกด้วยแถวที่สิบสอง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสามก็จะได้เลขเด่นตัวที่หนึ่ง บวกด้วยห้าก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกด้วยหกก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมปี หกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี หกสี่ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดเก้าเข้าทั้งเจ็ดแล้วก็เข้าทั้งเก้าเลยนะครับ เข้าสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งมิถุนายนปีหกสี่ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมปีหกสี่ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสามเป็นสามสิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ สามสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสามสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก สามสิบเอ็ดบวกหกเป็นสามสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดสองเข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกมิถุนายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนปีหกสี่ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกศูนย์เป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสามเป็นสามสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สามสิบหกบวกห้าเป็นสี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สามสิบหกบวกหกเป็นสี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกหกหนึ่ง เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่ก็เข้าเลขเจ็ดนะครับ งวดที่ห้าเข้าเลขห้า งวดที่หกเข้าเลขหนึ่ง งวดที่เจ็ดเข้าเลขศูนย์ งวดที่แปดเข้าเลขห้า งวดที่เก้าเข้าเลขสาม ผมข้ามมาเช็คผลข้ามมางวดที่หนึ่งตุลาคมปีหกสี่เลยนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกกันยายนปีหกสี่ เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า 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 เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดหนึ่ง เข้าเลขหนึ่งนะครับ เข้าเป็นงวดที่สิบ ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกตุลาคมปีหกสี่ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกสี่ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสามเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ยี่สิบหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบหกบวกหกเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดสอง เข้าเลขสองนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกตุลาคมปีหกสี่ สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกสอง เป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสามเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า สามสิบสองบวกห้าเป็นสามสิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สามสิบสองบวกหกเป็นสามสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสามเจ็ด เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสอง
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียวมีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง แปดสิบ เท่าสารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันและบรรเทาอาการหวัดลดอาการภูมิแพ้เสริมสร้างคอลลาเจนและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัยเพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปสามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึงหกชั่วโมงและไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่นและกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้และยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี และ ดี ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรสชาติอร่อยรับประทานง่ายพกพาสะดวกจึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
หน้านี้จะเข้างวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่ง เป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกหกหนึ่ง เข้าเลขหกนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสาม ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกสี่ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกห้าแปด เข้าเลขห้านะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสี่ ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่ สองบวกศูนย์เป็นสอง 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 สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม ก็จะได้เลขเด่นสามผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกสามห้า เข้าเลขสามนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบห้า ต่อไปเป็นงวดที่สามสิบธันวาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหก เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามเป็นสามสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สามสิบห้าบวกห้าเป็นสี่สิบ ก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สามสิบห้าบวกหกเป็นสี่สิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกหกแปด เข้าเลขแปดนะครับ เข้าเป็นงวดที่สามสิบ ต่อไปเป็นงวดที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สามสิบธันวาคมปีหกสี่ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกเจ็ด เป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม สิบบวกห้าเป็นสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า สิบบวกหกเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกห้าเก้าเข้าเลขห้านะครับเข้าเป็นงวดที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับคืองวด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์ปีหกห้างวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกเก้า เป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด ก็จะได้เลขเด่นแปด สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาคือศูนย์แปด เข้าเลขแปดนะครับเข้าสองตัวบนเป็นงวดที่สิบแปดติดต่อกัน
พี่ป้องนะครับพี่ป้องณวัฒน์เองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดิไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
เอามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบน งวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้าที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้า สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสามเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ยี่สิบหกบวกห้าเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ยี่สิบหกบวกหกเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวบนงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้าที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขเก้านะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่นสองตัวบนที่ได้ทั้งสามเลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ